ความสุขของผมคือการที่ได้อยู่พร้อมหน้ากันกับครอบครัว ได้เห็นทุกคนอร่อยพร้อมกัน ห้องครัวและโต๊ะทานข้าว ก็นับเป็นจุดหนึ่งที่ครอบครัวของผมได้มีเวลาร่วมกัน และหลายเมนูที่เราทำร่วมกันทำให้มีรอยยิ้มเกิดขึ้น เช่นเดียวกับเมนูสปาเกตตี้หมูดับเบิลไลโคปีน เมนูพิเศษที่ทุกคนชื่นชอบ เพราะได้ทั้งอร่อยสำหรับน้องโพ และดีต่อสุขภาพสำหรับคุณแม่แอน และที่สำคัญ ช่วงเวลาที่เราทำอาหารร่วมกันเนี่ยแหละ คือช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดสำหรับ Family Food ของครอบครัวผม เอาละครับได้เวลาที่เราจะมาทำเมนูโรซ่าไลโคปีนสปาเกตตี้หมูดับเบิลไลโคปีนกันแล้ว เตรียมกระทะนะครับผม
ครับผม
น้ำมันมะกอกนะลงไปครับ
เอาแครอท
เอาแครอทใช่เข้าไปในนี้ใช่ไหมลูก
เข้าไป
เห็นไหมดูขั้นตอนด้วยเอาไงล่ะ ต่อด้วยหอมหมูใหญ่ ผัดต่อเลยครับผม
จะลงไปในเยอะ
ใช่เวลาลวกอันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับ เส้นก๋วยเตี๋ยวลูกสปาเกตตี้จะทำแบบที่เด็ดนี้ตามแต่ถ้าแบบนี้ต้องใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวอีกหน่อยเหมือนที่ยายๆทำไงนะครับอย่างที่บอกว่าครอบครัวนะครับเป็นครอบครัวที่รักในการทำอาหารก็จะเป็น moment แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ happy เวลาครอบครัวได้มาอยู่รวมกันนะครับก็จะมีแต่เรื่องราวดีๆพร้อมกับของอร่อยๆทั้งนั้นเลย ต่อไปก็คือหมูสับของเรา มา พอหมูเราเริ่มสุกนะครับปานกลางนะครับ เราก็จะต่อด้วยนี่เลยพระเอกของเรามะเขือเทศเข้มข้นผสมไลโคปีนโรซ่าไลโคปีนสำหรับเมนูนี้นะครับ เราจะใช้เยอะนิดหนึ่งประมาณ 8 ช้อนโต๊ะนะครับ Yes, good boy. โอเคใส่ลงไปได้ อันนี้ก็เป็นความสุขความสนุกที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับบางทีเขาก็ช่วยเรา บางทีเขาก็
ป่วนเรา
ป่วนเรา ใช่ก็สนุกไปอีกแบบเหมือนกัน
เอาใหม่เติมใหม่เติม
เอาล่ะ ของคุณลูกพร้อมเสิร์ฟแล้วพอยังเอาอีกไหม
เอาอีกไหมลูก
เราหมุนให้สวยงาม
หมูหอม
จบเลย แค่การที่ได้ใช้เวลาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนๆก็ตาม ผมว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของครอบครัวเรา ความอร่อยของหลายๆ คนอาจจะแตกต่างกัน แต่สำหรับผม ความอร่อยคือเมนูที่ได้ร่วมสร้างสรรค์กับครอบครัว